ออกไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถอะมามาด้วยกัน
สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับในช่วงเวลาของ Weekend เจอนี่ นะครับในทุกๆสัปดาห์นะครับกับผมบุรินทร์เหมทัศน์ที่เราจะนำเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนนะครับมาให้คุณได้ทราบกันนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากนะครับมันเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้กับพวกเราทุกๆคนนั่นเองนะครับก็อย่างเช่นณขณะนี้ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้เห็นบรรยากาศทะเลสวยๆนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าใครที่อยากจะทราบเรื่องราวของเกาะเต่าแห่งนี้มากยิ่งขึ้นก็ต้องติดตามในรายการบุรินทร์เจอนี่ในเร็วๆนี้นะครับเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยได้ถ่ายทอดออกมาให้คุณได้ทราบอย่างแน่นอนและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะครับในประเทศไทยเราเองก็ถือว่าเป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับดังนั้นวันนี้ Weekend เจอนี่ ของเราเนี่ยเราก็จะนำเอาเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับแวดวงวิทยาศาสตร์มาฝากคุณกันนะครับโดยเราจะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับอันนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวกับแวดวงวิทยาศาสตร์ที่เขาบอกว่าตอนนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์แทบจะทั่วโลกก็ว่าได้นะครับได้มีการทุ่มเทกำลังกันนะครับเพื่อที่จะคิดค้นวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับซึ่งความคืบหน้านะครับของการผลิตวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นั้นแน่นอนนะครับว่าการทุ่มทุนเนี่ยก็ต้องทุ่มทุนทั้งเงินทุ่มทุนทั้งเวลาทุ่มทุนทั้งสมองของนักวิทยาศาสตร์ในการศึกษาวิจัยแล้วก็ทดลองนะครับแต่ในสำหรับกรณีของโควิด สิบเก้า นั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เร่งด่วนมากๆของทั่วโลกแล้วก็เป็นเรื่องที่ฉุกเฉินนะครับดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเลยก็ต้องมีการเร่งสปีดกันเป็นการใหญ่เพื่อที่จะทดสอบแล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะให้ได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ความปลอดภัยนะครับตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ว่าภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีหน้าจะต้องมีวัคซีนที่ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้นะครับและเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับทางรัฐบาลรัสเซียเองก็เพิ่งมีการประกาศอนุมัติการใช้วัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นประเทศแรกของโลกด้วยนะครับแต่การประกาศมาในครั้งนี้ก็ถูกถามมามากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพและก็ความปลอดภัยของวัคซีนที่ทางนักวิทยาศาสตร์รัสเซียได้คิดค้นขึ้นมานะครับที่มีชื่อว่าวัคซีนสปุตนิกนั่นเองนะครับแล้วก็มีการทดสอบแล้วก็พัฒนาโดยสถาบันวิจัยกามาลยาของประเทศรัสเซีย แม้แต่ทางองค์การอนามัยโลกนะครับหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เองเนี่ยก็ได้ออกมานะครับบอกว่ายังมีข้อมูลของวัคซีนดังกล่าวเนี่ยไม่มากพอนะครับแล้วก็แนะนำให้ทางรัสเซียเองเนี่ยทดสอบและพัฒนาวัคซีนตามแนวทางของสากลเพื่อลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดตามมานะครับในขณะที่วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า นะครับที่พัฒนาโดยซิโนฟาร์มนะครับและสถาบัน ดับเบิลยู ไอ บี พี ที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนนั้นเขาบอกว่าการทดสอบเนี่ยอยู่ในระยะที่สามนะครับส่วนของไทยเองนักวิทยาศาสตร์ไทยก็ได้มีการร่วมกันคิดค้นแล้วก็ยังอยู่ในช่วงระยะทดลองก่อนทดสอบกับมนุษย์นั่นเองนะครับก็คงจะเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับว่าเป้าหมายที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยเขาตั้งเอาไว้ว่าภายในปีหน้าจะต้องมีวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ออกมาให้ได้นะครับแต่การออกมานั้นรายแรกจะเป็นนักวิทยาศาสตร์จากประเทศไหนอาจจะเป็นประเทศไทยก็ได้นะครับมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับก็คือการพัฒนานาโนเทคโนโลยีในการแปลงอิฐเป็นแบตเตอรี่นะครับอิฐที่เราเอาไว้สร้างบ้านนี่แหละนะครับล่าสุดทางนักวิจัยได้มีการคิดค้นวิธีแปรรูปอิฐสีแดงให้กลายเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถที่จะกักเก็บไฟฟ้าเอาไว้แล้วก็ใช้งานได้ในราคาย่อมเยาเทคโนโลยีใหม่นี้นะถือว่าเป็นการนำเอาลักษณะพิเศษของตัวอิฐเนี่ยมาใช้เนื่องจากอิฐสีแดงที่เราใช้กันเนี่ยจะมีรูเล็กๆหลายๆคนก็อาจจะเห็นอยู่นะครับว่าอยู่ในเนื้ออิฐซึ่งนักวิจัยเองเนี่ยก็ได้มีการเติมเส้นใยนาโนขนาดเล็กจากพลาสติกที่สามารถที่จะกักเก็บไฟฟ้าได้เข้าไปข้างในตัวอิฐนะครับและในการทดลองแล้วเนี่ยนักวิจัยเองก็ได้ใช้ไอระเหยของสารเคมีเนี่ยมาทำปฏิกิริยากับออกไซด์ของเหล็กแดงที่อยู่ในอิฐแล้วค่อยสร้างเครือข่ายเส้นใยนาโนเป็นพลาสติกเล็กๆนะครับแล้วก็เส้นใยนาโนนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อเอาไว้ว่า P-dot นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการที่จะนำไฟฟ้าได้ดีมากๆเลยทีเดียวและเมื่ออิฐแดงนี้มีเส้นใยนาโนอยู่แล้วเกิดปฏิกิริยานะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มและผลออกมาก็คือก็จะได้ ประจุไฟฟ้าอยู่ในอิฐก้อนนั้นนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผลที่ออกมาเขาบอกว่าก็ยังต้องมีการพัฒนาในขั้นต่อไปด้วยเพราะว่าอิฐที่ทดลองเนี่ยสามารถเก็บไฟฟ้าได้ปริมาณแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองแต่อย่างไรก็ตามในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่ามีการพัฒนาเพิ่มความจุไฟฟ้าในอิฐเหล่านี้ได้ก็อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ให้กับหลายๆคนนะครับที่สามารถที่จะซื้อแบตเตอรี่เพื่อจะมากักเก็บไฟฟ้าได้นะครับแทนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เราใช้อยู่ในขณะนี้ซึ่งก็ถือว่าถ้ามันเสียมาเมื่อไหร่หรือถ้าใช้ไม่ได้เมื่อไหร่นี่ก็กลายเป็นขยะพิษอีกอันหนึ่งของโลกไปเลยทีเดียว มาที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะนำมาฝากคุณกันจะได้ช่วยกันฉุกคิดแล้วก็ช่วยกันรักษาโลกใบนี้ให้อยู่กับเรานานเท่าที่จะนานได้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติเดธวัลเลย์ในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้เองนะครับแล้วก็ที่บอกว่าเรื่องที่น่าตกใจเพราะว่าเขามีการทำสถิติใหม่แต่เป็นสถิติที่น่ากลัวมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นสถิติความร้อนที่ร้อนมากที่สุดในโลกใบนี้เท่าที่เราจะเคยเจอมาในช่วงนี้นะครับก็คือสถิติใหม่นี้อยู่ที่ ห้าสิ สี่จุดสี่ องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็คาดว่าเป็นอุณหภูมิที่สูงที่สุดที่โลกเคยบันทึกเอาไว้โดยสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของสหรัฐด้วยเครื่องมือสมัยใหม่นะครับซึ่งตัวเลขดังกล่าวได้ถูกบันทึกเอาไว้ที่ศูนย์ข้อมูลนักท่องเที่ยว Furnace Creek ใน Death Valley ด้วยระบบวัดอุณหภูมิอัตโนมัตินั่นเองนะครับสำหรับตัวเลขของความร้อนล่าสุดนี้เนี่ยทางองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกก็ได้มีการระบุเอาไว้ว่ากำลังจะทำการตรวจสอบความถูกต้องของตัวอ่านค่าอุณหภูมิของสหรัฐต่อไปในขณะที่องค์การอุตุนิยมวิทยาของสหรัฐย้ำว่าตัวเลข ห้าสิบสี่จุดสี่ องศาดังกล่าวเป็นเพียงตัวเลขเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับยังไม่ใช่ตัวเลขอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเลขอุณหภูมิของโลกที่ร้อนที่สุดอย่างเป็นทางการที่มีการบันทึกเอาไว้ก็คือ ห้าสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับซึ่งวัดได้ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ที่อัลอัลซีเซียนะครับหรือลิเบียในปัจจุบันนั่นเองและในเวลาต่อมานะครับเมื่อองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกได้ตรวจสอบข้อมูลโดยละเอียดแล้วเนี่ยก็ได้มีการถอดข้อมูลดังกล่าวออกเนื่องจากว่ายังมีปัจจัยที่เป็นปัญหาต่อความน่าเชื่อถือของข้อมูลหลายประการตั้งแต่ปัญหาที่ตัวเครื่องวัดอุณหภูมิไปจนถึงผู้สังเกตการณ์ที่ขาดประสบการณ์นั่นเองแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ร้อนมากๆแล้วก็เป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงเลยทีเดียวนะครับเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองกับอุณหภูมิ ห้าสิบสี่จุดสี่ องศาเซลเซียสของโลกใบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนแหละที่จะต้องมาร่วมกันช่วยดูแลโลกใบนี้ให้อยู่กับเรานานๆนะครับใช้ทรัพยากรธรรมชาติของเราอย่างพอเพียงแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้พลังงานนะครับใช้ให้มีประสิทธิภาพเท่าที่เราต้องการใช้เท่านั้นก็พอแล้วนะครับมาถึงปฏิทินข่าวในสัปดาห์นี้นะครับวันนี้ผมจะชวนคุณผู้ชมนะครับไปชื่นชมประติมากรรมจากดอกกล้วยไม้นะครับแล้วก็สวยงามน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยใครที่สนใจก็สามารถที่จะซื้อดอกกล้วยไม้หรือผลิตผลทางการเกษตรต่างๆจากเกษตรกรโดยตรงกลับไปบ้านได้ด้วยนะครับซึ่งงานนี้เขาทำเพื่อออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กับงานที่มีชื่อว่า Orchid Market และในงานนี้ก็จะมีกล้วยไม้ที่จะเป็นทั้งไม้ดอกไม้ประดับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรผักผลไม้มากมายเลยทีเดียวให้คุณสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้นะครับใครที่สนใจก็สามารถลองไปชมงานนี้ได้นะครับช่วยเหลือเกษตรกรด้วยที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าชั้นหนึ่งหน้าจัสปาวแล้วก็จะมีถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งงานก็เป็นเรื่องของเกษตรเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นงานที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแต่งานนี้จะเป็นงานเกษตรศรีราชาแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะครับใครที่เคยไปเดินงานก็คงจะทราบแล้วนะครับว่างานเกษตรแฟร์ก็จะมีทั้งของกินของใช้เฟอร์นิเจอร์สินค้าโอท็อปแล้วก็มีพันไม้หายากผลิตผลทางการเกษตรปลอดสารพิษแล้วก็สินค้าคุณภาพอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวก็สามารถไปเดินได้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรวิทยาเขตศรีราชาและก็จัดแล้วนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ สิงหาคมนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวบนโลกใบนี้ในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ เห็นแล้วนะครับว่าความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวมากๆของพวกเราทุกๆคนเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากแต่อย่างใดด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมเช่นเดียวกันนะครับในการช่วยกันดูแลโลกใบนี้ให้สวยงาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม Weekend เจอนี่ ครับ ลาคุณไปก่อนครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
ออกไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถอะมามาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ